สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อครับ ขณะนี้เราพาท่านมา ที่วัดบ่อส้มตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ที่ถูกผลกระทบจากอุทกภัย จากแม่น้ำวังท่วมไหลเอ่อจนทำให้ พุทธศาสนิกชน อุบาสกอุบาสิกาที่เป็น คนทนุบำรุง วัด พระธาตุบ่อส้มแห่งนี้ได้อพยพ ถิ่นฐานได้อพยพครอบครัวทั้งหมดไปตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ บ้านสาแพะ ตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันนะครับ แต่วัดแห่งนี้น่าสนใจก็คือว่ามีท่านเจ้าอาวาส ได้ บูรณะปฏิสังขรณ์โดยเฉพาะการหล่อพระพุทธรูปปางต่างๆและมีการผลิตเชิงสัญลักษณ์ก็คือรูปของธรรมจักร มักมีองค์8ที่จะทำให้วัดวาอารามต่างๆหรือ ท่านเจ้าวาดที่จะมาขอรับการสนับสนุนอโมทนาไปประจำวัดต่างๆก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุบ่อส้มแห่งนี้ได้เลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญวันนี้ถ้าเห็นมองแต่ไกลนู้นนะครับเป็นพระธาตุเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้ก่อสร้างโดยท่านผู้สานิกชน นักศิลปบุญทั้งหลายแหล่ได้มาสร้างพระธาตุแห่งนี้อยู่กลางแม่น้ำวังนะครับซึ่งพระธาตุแห่งนี้มีความมหัศจรรย์อย่างไรเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางเข้าไปชมใกล้ๆกันเลยทีเดียวครับ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ครับผม ได้มีลูกศิษย์ลูกหาของท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุบ่อส้มได้มาช่วย ทั้งแรงกายแรงใจทางด้านทุนทรัพย์ เล็กๆน้อยๆครับด้วยความสมัครสมานสามัคคีได้ทำเป็นสะพานเป็นไม้ไผ่เป็นลำเป็นลำเลยนะครับมีความมั่นคงแข็งแรงอยู่สามารถที่จะเดินมาได้อย่างปลอดภัยเหมือนกันครับ อันนี้เป็น ครับสังเกตดู พื้นที่บริเวณหลังวัดพระธาตุบ่อส้มแห่งนี้จะเป็นลำแม่น้ำวังซึ่งเป็น สายเลือดหล่อเลี้ยงให้กับพี่น้องเกษตรกรเรื่องรักษาความชุ่มชื้นในพื้นที่บรรยากาศรวมถึงเป็นลักษณะ การวิถีของชุมชนเรื่องประมงน้ำจืดนะครับแต่ที่นี่ สังเกตเห็นพระธาตุเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์ของวัดพระธาตุบ่อส้มแห่งนี้ มีความสวยสง่ามีความสวยงามเด่น สมกับที่ทางวัดพระธาตุบ่อส้มโดยการอำนวยการ พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดพระธาตุบ่อส้มองค์ปัจจุบันนี้นะครับ และที่สำคัญจากการเล่าขานของผู้คนในพื้นที่แห่งนี้ว่าพระธาตุเจดีย์ วัดพระธาตุบ่อส้มแห่งนี้ในฤดูน้ำหลากหรือฤดูน้ำนองในช่วงในเทศกาลเข้าพรรษานี้ พระธาตุนี้ก็จะลอยตัวขึ้นสูงเหนือน้ำขึ้นมา แต่ถ้าช่วงฤดูแล้งนะครับประมาณเดือนธันวาเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษาน้ำลดพระธาตุเจดีย์นี้ก็จะลดลงตามน้ำก็ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์อีกส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวสักครู่เราจะพาท่านเข้าไปกราบนมัสการครับ ครับตอนนี้เราพาแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางเข้ามากราบนมัสการพระธาตุเจดีย์วัดพระธาตุบ่อส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรามาอยู่ใกล้ชิดแล้วเราถือว่า ได้บุญกุศลได้อานิสงส์จากการกราบ นมัสการพระธาตุเจดีย์ครับอีกสักครู่เราจะเข้ามา บนพื้นที่ ที่มีประดิษฐานของพระพุทธรูปครับ ซึ่งขณะนี้ อยู่ระหว่างการซ่อมบำรุง รอยรั่วบางจุดอยู่ครับได้พบกับช่างเมื่อสักครู่ครับ ตอนนี้เราจะพาแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางได้กราบพระพุทธรูป อันศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำประดิษฐานอยู่ที่พระธาตุเจดีย์วัดบ่อส้มแห่งนี้ไปพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ คุณประสงค์มิ่งเชื้อเจ้าของรายการโฟกัสที่ลำปางได้เป็นตัวแทนของแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางได้มากราบนมัสการด้วยความนอบน้อมบูชาพระรัตนตรัยพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระธาตุบ่อส้มอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับก็ขอให้บุญญาบารมีของพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่นี่ได้ดลบันดาลให้แฟนรายการโฟกัสที่ลำปางได้มีประสบแต่โชคดีมีความเจริญรุ่งเรืองไปตลอดกาลนานครับสาธุ สาธุ สา ธุ ครับหลังจากที่ผมเองอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อครับเป็นตัวแทนของแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางเข้าไปกราบนมัสการเพื่อความเป็นสิริมงคลพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายใต้พระธาตุเจดีย์วัดพระธาตุบ่อส้มเป็นที่เรียบร้อยก็เกิดความปลื้มปิติขึ้นมาทันทีครับ ในพื้นที่แห่งนี้แฟนรายการสังเกตดูจะเป็นพื้นที่แม่น้ำวังโดยรวมทั้งหมดครับนี่คือต้นตอของแม่น้ำ เป็นพื้นที่เก็บกักน้ำเหนือเขื่อนกิ่วลมซึ่งเป็นเขื่อนที่มีการเก็บกับน้ำเพื่อ การ ใช้ในการเกษตรกรแล้วก็เพื่อความลดปัญหาเรื่องอุทกภัยของคนพื้นที่อยู่ใต้เขื่อนไปครับอยู่ประมาณ10 กิโลก็สามารถที่จะเข้ามากราบนมัสการพระธาตุเจดีย์วัดพระธาตุห้วยส้มได้ทุกเวลาครับ วันนี้ครับสำหรับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางที่ต้องการจะเป็นสิริมงคลกับครอบครัวเป็นสิริมงคลกับด้วยตนเองก็สามารถเดินทางมาเส้นทาง ลำปางแจ้ห่มประมาณ50 กิโลครับก็มาเลี้ยวขวา ตรงที่ก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านแป้นนะครับตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางระยะทางประมาณ7 กิโลเมตรครับจะมีป้ายบอกทางมาโดยตลอดท่านก็สามารถที่จะเข้ามาถึงวัดพระธาตุบ่อส้มแห่งนี้เพื่อจะชมทัศนียภาพสองฝั่งแม่น้ำวังแล้วก็ที่สำคัญจะเป็นโอกาสดีที่ท่านได้กราบนมัสการพระธาตุเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์คือพระธาตุวัดพระธาตุบ่อส้มแห่งนี้ครับได้ทุกเวลาครับวันนี้ รายการโฟกัสที่ลำปางขอได้รับเกียรติจากแฟนรายการได้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามรายการของเราเพื่อเป็นประโยชน์ในการเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำปางรวมถึงประเทศไทยเราด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ